วิธีเติมเงินเข้า G-Wallet บนแอปเป๋าตังใช้สิทธิ์คนละครึ่ง พลัส ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ วิธีเติมเงินเข้า G-Wallet บนแอปเป๋าตังเพื่อใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง พลัส ในวันแรก ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้มีทั้งหมดกี่ช่องทางและวิธีเติมเงินเข้า G-Wallet ผ่าน Mobile Banking ต่างๆ หรือเติมเงินผ่านตู้ ATM ต้องทำอย่างไรบ้างรวมถึงวิธีสมัคร G-Wallet สำหรับประชาชนที่ไม่เคยสมัครใช้ G-Wallet ประชาชาติธุรกิจออนไลน์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ประชาชาติ ดอท เน็ต สแลช ยังคงเกาะติดโครงการคนละครึ่ง plus เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซ์ เอ็น ขีดขีด สี่ สอง ค สี่ อี หนึ่ง เอ สอง เอ็ม เก้า บี สอง ซี คิว ศูนย์ ดี โอ ดอท คอม สแลช มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดแรกของรัฐบาลนายอนุทินภายใต้แนวคิด Quick Big Win ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างล้นหลามและใช้สิทธิ์ลงทะเบียนจนเต็มจำนวน ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ในเวลาอันรวดเร็ว ขั้นตอนหลังจากลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส ผ่านแอปเป๋าตังและได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วก่อนใช้สิทธิ์คนละครึ่ง พลัส ประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องเติมเงินเข้า G-Wallet เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซ์ เอ็น สี่สิบสอง ค สี่ อี หนึ่ง เอ สอง เอ็ม เก้า บี สอง ซี คิว ศูนย์ ดี โอ คอม s download อี ศูนย์ บี แปด เอ เจ็ด อี ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบแปด อี ศูนย์ บี แปด บี ห้า อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบห้า อี ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี แปด เอ หนึ่ง อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า ยี่สิบ จี ยี่สิบ Wallet วี หนึ่งจุดศูนย์ พี ดี เอฟ ในแอปเป๋าตังเพื่อใช้จ่ายเงินรวมกับรัฐบาล สามารถเริ่มซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกสิบแปด เป็นต้นไป สิทธิที่ได้รับจากคนละครึ่ง พลัส กลุ่มประชาชนผู้เสียภาษีได้รับ สองพันสี่ร้อย บาทต่อคนตลอดโครงการ กลุ่มประชาชนทั่วไปได้รับ สองพัน บาทต่อคนตลอดโครงการ ใช้สิทธิ์ไม่เกิน สองร้อย บาทต่อคนต่อวัน Advertisement สามารถทำรายการได้ สี่ ช่องทางดังต่อไปนี้ การเติมเงินด้วย G-Wallet ไอ ดี ผ่าน Mobile Banking ธนาคารต่างๆ เมนูเติมเงิน โอนเงิน e-Wallet พร้อมเพย์และระบุ G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลัก การเติมเงินด้วย G-Wallet ไอ ดี ผ่าน Mobile Banking ธนาคารต่างๆ คัดลอกรหัส G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักบนแอปพลิเคชันเป๋าตัง จากนั้นกดเข้าแอปธนาคารเลือกเมนูเติมเงินหรือเติมเงินพร้อมเพย์ e-Wallet วางเลข G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักที่คัดลอกมา เลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติมจากนั้นกดยืนยัน สอง การเติมเงิน G-Wallet ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยที่ผูกอยู่บนเป๋าตังง่ายๆแค่มีบัญชีกรุงไทยและผูกบนเป๋าตัง สองจุดหนึ่ง เติมเงินผ่าน Banner เป๋าตัง Pay เข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังจากนั้นเลือกเมนูเติมเงิน G-Wallet เติมเงินผ่าน Banner เป๋าตัง Pay ระบุจำนวนเงิน ยืนยันจำนวนเงิน จากนั้นระบุพิน ทำรายการสำเร็จและบันทึกสลิปโดยอัตโนมัติ สองจุดสอง เติมเงินผ่านแบนเนอร์กรุงไทย Next เข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังจากนั้นเลือกเมนูเติมเงิน G-Wallet เติมเงินผ่านแบนเนอร์กรุงไทย Next เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรุงไทย ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช คอนเทนต์ สแลช เพอร์ซันนอล สแลช พาวแทง เข้าสู่กรุงไทย Next ระบุรหัสพินกรุงไทย Next ระบุจำนวนเงิน ระบบระบุเลขที่ G-Wallet ให้อัตโนมัติ ตรวจสอบรายการแล้วจึงกดยืนยัน ทำรายการสำเร็จบันทึกสลิปอัตโนมัติ สองจุดสาม เติมเงินผ่านโลโก้บัญชีกรุงไทย เข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังจากนั้นเลือกเมนูเติมเงิน G-Wallet เลือกเติมเงินผ่านแบนเนอร์บัญชีกรุงไทย ระบุจำนวนเงิน ตรวจสอบรายการแล้วจึงกดยืนยัน ระบุพินเป๋าตัง ทำรายการสำเร็จและบันทึกสลิปโดยอัตโนมัติ สองจุดสี่ เติมเงินผ่านโลโก้กรุงไทย หรือธนาคารอื่นๆ เข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังจากนั้นเลือกเมนูเติมเงิน G-Wallet เติมเงินกรุงไทย Next ผ่านโลโก้กรุงไทย เลือกแอปกรุงไทย Next เลือกคัดลอกและกดปุ่มเปิดแอป เลือกเมนูเติมเงิน เลือกเติมเงิน G-Wallet กดค้างเพื่อวางหมายเลข G-Wallet สิบห้า หลักและระบุจำนวนเงิน ตรวจสอบรายการแล้วจึงกดยืนยัน ระบุ พิน Next ทำรายการสำเร็จและบันทึกสลิปโดยอัตโนมัติ สาม การเติมเงินด้วย QR Code ผ่าน Mobile Banking ธนาคารต่างๆ สแกน คิว อาร์ พร้อมเพย์จากเป๋าตัง G-Wallet เข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังจากนั้นเลือกเมนูเติมเงิน G-Wallet เลือกกรุงไทย กดเลือก QR Code สแกน คิว อาร์ เพื่อเติมเงินทันทีหรือกดบันทึกเพื่อเติมเงินในภายหลัง เปิด Mobile Banking ของธนาคารใดก็ได้แล้วเลือกเมนู สแกน กดปุ่มเปิดอัลบั้มรูปเพื่อเลือกรูป QR Code ที่เก็บไว้ เลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติมและกดยืนยัน สี่ ตู้ ATM ธนาคารชั้นนำด้วยเมนูเติมเงิน โอนเงิน e-wallet พร้อมเพย์และระบุ G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลัก ไปที่ตู้ ATM ธนาคาร จากนั้นเสียบบัตร ATM และกรอกรหัสบัตร ใช้บัตร ATM บัตรเดบิตของธนาคารกรุงไทยเท่านั้น เลือกเมนูเติมเงิน เติมเงินพร้อมเพย์ เลือกประเภทบัญชีในบัตรในที่นี้คือบัตร ATM ผูกกับบัญชีออมทรัพย์ กรอกรหัส G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลัก ระบุจำนวนเงินจากนั้นตรวจสอบและยืนยันโดยกดที่ปุ่มตกลง รอระบบดำเนินการสักครู่จากนั้นกดยืนยันอีกครั้ง หยิบบัตรออกจากตู้ วิธีสมัคร G-Wallet สำหรับประชาชนที่ไม่เคยสมัครใช้ G-Wallet เข้าหน้าหลักแอปเป๋าตังกดสมัครใช้บริการเพื่อเข้ากาด G-Wallet และเริ่มสมัครใช้บริการ กดเข้าใช้งาน G-Wallet เพื่อเริ่มสมัครใช้บริการ กดและตกลงต้องรับทราบรายละเอียดข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการ กรอกรหัสหลังบัตรประชาชนให้พิมพ์เรียงต่อกันได้เลยไม่ต้องพิมพ์ขีด กรอกข้อมูลอีเมล กรอกข้อมูลที่อยู่ปัจจุบันข้อมูลที่อยู่บัตรประชาชนไม่สามารถแก้ไขได้ กรอกข้อมูลการทำงาน ตอบคำถามสำหรับข้อมูลเพิ่มเติม กดยิ